The Family Buddy of Your Life.
พลิกแฟ้มคดีที่ สิบห้า คำถามจากทางบ้าน หนูเป็นคนไทย หนูมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ อยากแต่งงานต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาพบกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ อยู่กับดิฉันนฤมลพุกยมค่ะ และอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะ คำถามนี้จากทางบ้านเช่นเดียวกัน บอกว่าหนูเป็นคนไทย แต่ว่าหนูเนี่ยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อครับ
หนูอยากจะแต่งงานกับเขา หนูต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวนี้มีเยอะนะคุณแอนเนาะ
ค่ะ
มีบางพื้นที่นะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าหมู่บ้านเขยฝรั่งนะเขาตั้งชื่อกันขนาดนั้นก็มีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คงจะคุยเรื่องทั่วๆไปนิดนึงก่อนนะครับว่าอย่าคิดว่าฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนมีสตังค์กันทุกคนอย่าคิดว่าฝรั่งเนี่ยจะเป็นคนนิสัยดีทุกคนก็ไม่แน่นะ
อืม ไม่เหมือนในละคร
เออมัน
อาจจะไม่เหมือนเพื่อนบ้านอ่า
ใช่นะครับต้องก็ในทางสังคมก็คงระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
เราก็จะเคยเห็นนะทั้งที่ออกเป็นรายการก็ดีเป็นข่าวก็ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยแต่งงานกับภรรยาคนไทยแล้วเนี่ยก็มาช่วยขายส้มตำเนาะ
อืม
มาตำส้มตำปรากฏ
ตำบักหุ่งอ่า
เอ่อต้มตำอร่อยซะด้วย <laughs> บางคนก็มาช่วยทำไร่นะ
<chuckles> ค่ะ
เอ่อมาช่วยทำนาทำไร่ก็มีนะครับก็บรรดาเหล่านี้เนี่ยบางทีเขาก็มาตัวเปล่านะครับถ้านิสัยดีก็ยังโอเคแต่ถ้าสุดท้ายนิสัยไม่ดีเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมีความผูกพันกันทางกฎหมายหมายความว่ามีการจดทะเบียนสมรสอะไรกันเนี่ยนะครับมีข้อพึงระวังตามสมควรนะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ห่วงอนาคตนัก
ค่ะ
นะครับเราก็มีแค่แผงส้มตำ
อืม
นะครับหรือมีแค่ที่นาห้าไร่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคิดในใจอย่างนี้นะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ อืม
วิธีการก็ไปจดทะเบียนสมรสไม่ยากนะครับอันดับแรกเลยก็จะต้องดูก่อนว่าเราอยากจะจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายอะไร
อ่า ค่ะ
ถ้าตามกฎหมายไทยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็คือให้ฝ่ายผู้ชายที่เป็นฝรั่งเนี่ยเข้าไปขอใบรับรองความเป็นโสดก็ไปขอจากสถานทูตเขาที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะ
อืม ค่ะ ขอใบมาได้อ่า
จัดการ เพื่อที่จะให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยยังเป็นโสด
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเขาก็จะออกใบรับรองให้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นโสด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำเอาหลักฐานประจำตัวแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอได้เลย
ก็เหมือนชายหญิงไทยปกติได้เลย
ได้เลยนะครับเพียงแต่ต้องเพิ่มไอ้ใบรับรองโสดนี้มานะครับอันนี้เป็นการจดทะเบียนตามกฎหมายไทยนะครับฝรั่งกับฝรั่งมาจดทะเบียนตามกฎหมายไทยก็ได้นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
เออเราจะเห็นใช่ไหมที่ภูเก็ตเขาดำน้ำลงไปจดทะเบียนสมรสกัน่ใต้ทะเล
ใชๆมี festival wedding อะไรของเขาอะ อาค่ะ
<laughs> นะครับอ่าอันนี้ก็จดทะเบียนตามกฎหมายไทยนะครับอ่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยคนไทยกับฝรั่งเนี่ยนะครับจะจดทะเบียนตาม
อ้อ
กฎหมายของประเทศฝรั่งก็ได้นะ
อืม
โดยไปจดทะเบียนในสถานทูตของเขา
อ๋อ ที่อยู่ในประเทศไทย
ที่อยู่ในประเทศไทยใช่
อ๋อสถานทูตเขามีรับจดทะเบียนสมรสด้วย
มีรับจดทะเบียนด้วยประเทศไทยเนี่ยมีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
สถานทูตไทยในต่างแดนทุกประเทศนะครับ
ค่ะ
จะมีนายทะเบียนสมรส
อ๋อ
นะครับคนไทยกับคนไทยด้วยกันที่อยู่ต่างประเทศสามารถจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทยได้
ค่ะ
โดยไปจดที่สถานทูตไทยในประเทศนั้น
ค่ะ
ฝรั่งกับฝรั่งอยากแต่งงานตามกฎหมายไทยก็ไปจดทะเบียนที่สถานทูตไทยที่เมืองนั้นได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เออนะครับ ทีนี้ข้อที่หากท่านมีความกังวลนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งกล้าสามารถสามารถที่จะหาสตางค์ได้อีกหน่อยเราอาจจะร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
หรือเรามีทรัพย์สินเงินทองอยู่แล้ว หรือพ่อแม่เรามีสตางค์
ค่ะ
นะครับ ต่อมาเราอาจจะได้มรดกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าตัวดีเนี่ยมันผมแดงก็จริงแต่มันตีหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไร อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายสองประเทศละ
อืม ๆ ค่ะ อ๋อ
เออนะครับ ก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่า กฎหมายของประเทศฝรั่งเนี่ย กฎหมายในชาติเขานะสัญชาติของเขาเนี่ย เขาอนุญาตให้คนหย่ากันได้หรือเปล่า
โอ้โฮ
เออ
โอ้ อันนี้ต้องทำการบ้านก่อนจะจดทะเบียนด้วย
ต้องทำการบ้านหน่อยหนึ่งใช่แล้ว คือไม่ได้ประสงค์ร้ายนะครับ
อา อา
ว่า สมรสแล้วจะต้องหย่าแต่ว่าเราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด
ๆ ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งเกิดอยู่กันไม่ได้จริงๆ แล้วต้องหย่ากันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดบ้านเขาเนี่ยกฎหมายห้ามหย่านี่หย่าไม่ได้นะ
ค่ะ โอ้โฮ
ไปฟ้องศาลขอหย่าศาลก็ไม่หย่าให้
ค่ะ
ศาลก็เพราะว่ากฎหมายบ้านเขาเนี่ยไม่ให้หย่า
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยต้องดูต่อไปนะว่าเนี่ยกฎหมายบ้านเขาเนี่ยให้มีภรรยาได้กี่คน
อืม
<laughs> อันนี้ก็สำคัญ
อืม
นะครับ เกิดมีได้หลายคนขึ้นมาเนี่ยเราจะเป็นเบอร์ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่มันมีจริง ๆ บางประเทศเนี่ยบางศาสนาเนาะ
ก็ ใช่ ใช่เออนะครับ
อา ค่ะ
ก็ต้องศึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
พอศึกษาเรื่องเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกอย่างไฟเขียวนะครับ ก็ต้องมาเกี่ยวข้องดูเรื่องทรัพย์สินนะครับ
อืม
เรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ เวลาเกิดข้อพิพาทกันขึ้นมาเนี่ยในทุกประเทศแหละมีกฎหมายฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
ในบ้านเราเรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมาย
อืม
นะครับ ก็คือว่าในกรณีบุคคลสองสัญชาติมีข้อพิพาทกัน
ค่ะ
ปัญหาคือจะใช้กฎหมายประเทศไหน
อืม นั่นน่ะสิ
ถ้ามันเหมือนกันก็แล้วไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดกฎหมายของสองประเทศนี้มันไม่เหมือนกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาดูแหละว่าจะต้องใช้กฎหมายอะไรและใช้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ เปิดประตูเปิดช่องทางไว้ให้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็คือเวลาจะมีการดำเนินคดีกันตามกฎหมาย ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายของประเทศที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่
อื
เออ
มสมมติถ้าอยู่เมืองไทย
อ่ามี
ก็ใช้กฎหมายไทย
อ่ามีที่ดินอยู่ในเมืองไทยใช้กฎหมายไทยนะครับกฎหมายไทยก็อย่างที่เราเคยคุยกันอะไรเป็นสินเดิมอะไรเป็นสินสมรสอะไรต่างๆนานานะครับนี้ถ้าเกิดเป็นสังหาริมทรัพย์ปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มยุ่งยากขึ้นละนะครับว่าสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าอยู่เมืองไทยไม่ยาก
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโอนร่ำรวยขึ้นมาแล้วโอนไปเมืองนอกนะครับแล้วก็ไปซื้อของซื้อเขิงหรือไปฝากไว้ที่ธนาคารไปฝากที่เคแมนอะไร
ต่างประเทศ <laughs> โอ้เออ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเริ่มยุ่งยากแล้วนะครับว่าจะต้องใช้กฎหมายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารักชอบกับคนต่างชาติเนี่ยก็ต้องศึกษากฎหมายเหล่านี้ด้วยนะครับเออว่าเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะทั้งกฎหมายเราแล้วก็กฎหมาย
ครับผม ใช่ของเขาด้วย
ของเขาด้วย
ครับ
อาจารย์กรณีที่สาวไทยมันมีกรณีนี้เหมือนกันว่าจริงๆฝรั่งเนี่ยไม่ได้รวยหรอก
ครับ ครับ
แต่มาหลอกแต่งงานกับคนไทย
อ่า ครับ
อ่าแล้วผู้หญิงเนี่ยส่วนมากที่โดนหลอกอาจจะเหงาหรือจะอะไรเงี้ยนะหรือว่าอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเพราะว่าเบื่อคนไทยละอยากจะลองคบชาวต่างชาติดู
ครับ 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 ครับ
แล้วบังเอิญเราไปจดทะเบียนสมรสกันแต่ปรากฏว่าพอรู้ตอนหลังว่าเขาโกหกเรา
อืม
แล้วเราอยากจะหย่า
อืม
มันสามารถทำได้ไหมคะอาจารย์
ก็นี่แหละครับถ้าเกิดจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแล้วปรากฏว่าเจ้ากฎหมายของประเทศผู้ชายเนี่ยเขาไม่ให้หย่าเนี่ยมันก็จะยุ่งและหย่าไม่ได้แล้วเออก็จะลำบากมาก
ค่ะ เออนะ ค่ะ
ส่วนว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเกิดการทำร้ายการเกิดการแย่งชิงการเกิดการอะไรกันนะก็ว่ากันไปไปตามกฎหมายเฉพาะเรื่องนั้นๆกันไปเออ
อ๋อถ้าโดนทำร้ายก็
ใช่
เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันไป
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับกฎหมายว่าด้วยการข่มขืนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยกฎหมายใช้คำว่าผู้ใดข่มขืนหญิงอื่นซึ่งมิใช่ภรรยาตน
ค่ะ
มีความผิด
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไอ้คำว่ามิใช่ภรรยาตนเนี่ยตัดออกแล้ว
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่มขืนภรรยาตัวเองก็เป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราได้
อื
เออดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องกลัวว่าไอ้เจ้าผัวไม่ดีเนี่ยนะครับแล้วจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายเราเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ
ม ค่ะมีกฎหมายคุ้มครอง
อ่าฉันไม่ยอมเนี่ยแล้วเธอมาใช้พละกำลังบังคับขืนใจนี้ไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายนี้
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ครับผม
วันนี้ก็จะเป็นรวมเรื่องกฎหมายที่ทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะเป็นเรื่องของการสมรสกันนะคะก็ฟังไว้ดีมีประโยชน์ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบพระคุณอาจารย์ชัยยงค่ะ
ครับ ครับยินดีครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ